สวัสดีค่ะ พบกันอีกวันนี้นะคะ ยังเป็นวันเสาร์อยู่นะคะ วันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปที่สองนะคะ วันนี้เราได้ผ้าซิ่นมาสวยงามสุดๆเลยนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างนะคะ ท่านใดสนใจขอให้ท่านดู อี พี ด้านบนนะคะ อี พี ด้านบนนะคะหกร้อยแปดสิบห้านะคะหกร้อยแปดสิบห้าด้านบน ตัวนี้เรียก number นะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะคะ เรียก number นะคะ อี พี ด้านบนนะคะหกร้อยแปดสิบห้านะคะ หรือท่านจำไม่ได้ท่านก็ โทรมาจากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด อยู่ด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เช่นเคยนะคะ ได้สินค้ามาดีๆงามๆและวันนี้มีแต่สินค้าสวยสวยๆนะคะ เพราะว่าสงสารแม่กี่ทอมากเลย วันนี้ฝนตกฝนตกแม่กี่ทอทุกๆทุกๆคนที่จัดร้านออกมาแล้ว วันนี้ไม่ได้ขายเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักเลยนะคะ แม่กี่ทอ หอบของขึ้นรถเกือบไม่ทันวรดาก็ไปเอาเอาสินค้าที่สั่งออเดอร์ไว้นะคะ ก็มานะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะ ดักแด้ ดักแด้ผ้านิ่มนะคะ เป็นเนื้อคามนะคะ เป็นเครือคามเรียกว่าเครือคามจะเลยจะเป็นผ้านิ่มนะคะ เครือคามนะคะ ตัวนี้เป็นดักแด้เครือคามผ้าดักแด้ ดักแด้เครือนิ่มนะคะ ตัวนี้นิ่มมากเลยนะคะ จากราคาผืนละเก้าร้อยห้าสิบเราไม่ขายเราให้พี่น้องไปเลยนะคะ เพียงหกร้อยเก้าสิบนะคะ ตัวนี้ดักแด้เครือนิ่มนะคะ ขายถูกๆสุดๆเลยนะคะ สุดๆจริงๆนะคะ เต็มที่ให้ราคาพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ดักแด้เครือนิ่มนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พิเศษเลยผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เนื้อคามแท้แน่นอนนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นคาม เป็นคามแท้นะคะ ตัวนี้เป็นเครือคามนะคะ ดักแด้เครือคามผ้านิ่มนะคะ จากราคาเก้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อันนี้คือ number หนึ่งนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยเก้าสิบนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ เป็นดักแด้เครือนิ่มเหมือนกันนะคะ ขายพิเศษเลยนะคะ ขายพิเศษสุดๆเลยนะคะ งามมากนะคะ อันนี้ พิเศษงาม เป็นดักแด้เครือนิ่มนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีลายละผืนนะคะ วันนี้นะคะ มีลายละผืนนะคะ มีลายละผืนพิเศษเลยนะคะ เพียงหกร้อยเก้าสิบนะคะ ปกติสินค้ารุ่นนี้เมื่อก่อนขายผืนละเก้าร้อยนะคะ แต่ช่วงนี้ขายพิเศษเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอช่วยกันนะคะ คืนค่าได้ค่าทอนะคะหกร้อยเก้าสิบ อันนี้คือ number สองนะคะ ท่านใดสนใจแม่ท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เราเย็บใส่สบายสบายนะคะ ผ้าเย็นนะคะ ตัวนี้หกร้อยเก้าสิบบาท ยกเป็น number สองนะคะ สีสวยงามมากนะคะ สีสวยงามจริงๆนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ลดหลั่นพิเศษจากราคาเก้าร้อยกว่าบาทขายเพียงหกร้อยเก้าสิบนะคะ number สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ เป็น เป็นเครือคามนะคะ ดักแด้เครือคามนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่าดักแด้เครือคามนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ปกติต้องขายผืนละเก้าร้อยบาท เราขายเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขายถูกๆชิวๆเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยลดหลั่นมาเลยนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ ยังเป็นดักแด้เครือนิ่มเหมือนเดิมนะคะ สวยนะคะ สวยงาม คามเส้นเล็กนะคะ คามเส้นเล็กสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ เงางามมาก อันนี้จะเป็นผ้านิ่มนะคะ เป็นดักแด้ผ้านิ่มนะคะ เป็นดักแด้ผ้านิ่มเรียกว่าเป็นเครือคามสวยสวยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสีเทางามเป็นมุกเลยนะคะ สวยจริงๆ เนื้อผ้าละเอียดนะคะ ละเอียดงามนะคะ ในราคาพิเศษเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พิเศษเลย number สามนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ แม่จ๋าท่านใดสนใจถ้าท่านไม่เข้าใจในการที่จะดูท่านก็โทรหาจากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ ท่านโทรหาวรดาได้นะคะ ขายในราคาพิเศษเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจ้า หกร้อยเก้าสิบ อันนี้คือ number สามนะคะ number สามนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปแคปเลยนะคะ number สามนะจ๊ะ number สามสวยงามสุดๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ number สาม หกร้อยเก้าสิบบาท ผ้านิ่มนะคะ เป็นดักแด้เครือคามนะคะ ดักแด้เครือคามผ้านิ่มค่ะตัวนี้ อันนี้ก็พิเศษเหมือนกันนะคะ ดักแด้เครือคามเช่นกันนะคะ สวยนะคะ ผ้านิ่มมากนะคะ นิ่มนิ่มนิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้านิ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดู ดูลายดูสีดูเชิงนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้ามีหลายร้าน สินค้ามีหลายแบบ แต่เนื้อไม่เหมือนกันนะคะ ดูเนื้อดูน้ำดูลายนะคะ อันนี้เป็นลายแกะอบเรียบร้อยเลยนะคะ แกะออกมาแล้วก็เอาน้ำคามอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกลายแกะอบนะคะ เพิ่มลายแกะอบนะคะ นำเสนอให้ท่าน ตัวนี้เป็น number สี่นะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ เป็นคามนิ่มนะคะ คามนิ่มมากเลยนะคะ ในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พิเศษเลยนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ แม่ๆท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สินค้างามงามมากนะคะ งามขายช่วงนี้เพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอเท่านั้นนะคะ สินค้าเรามีดี สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ โอเคไหมคะ ดูเลยค่ะ สินค้าดูน้ำดูคาม ดูลายคมชัดค่ะ ต่อมาเป็น number ห้านะคะ อันนี้เป็น number ห้ายิ่งสวยนะคะ อันนี้เป็นสีสีอิฐมอนนะคะ สีอิฐมอน นี่ค่ะ สีอิฐมอนนิ่มนิ่มนิ่มเลยนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มจริงๆนะคะ ดูสิคะ นิ่มงามมากนะคะ พิเศษให้เลยดูค่ะ สวยงามนะคะ นิ่มนิ่มจริงๆนะคะ นิ่มพริ้วเรียนนะคะ พริ้วเลยนะคะ ตัวนี้พริ้วเลย สีสวยงามนะคะงามใส่เบาสบายเย็นนะคะขอยกเป็น number ห้านะคะ number ห้านะคะเราก็พิเศษให้ท่านเหมือนเดิมนะคะในราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบนะคะอันนี้เป็นเนื้อนิ่มนะคะดักแด้เครือคามเนื้อนิ่มนะคะเรียกว่าดักแด้เครือคามเนื้อนิ่มนะคะสวยงามนะคะปกติผ้านุ่มนี้เมื่อก่อนขายผืนหนึ่งเก้าร้อยบาทนะคะเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ช่วงนี้สินค้าเรามีเยอะแล้วก็เศรษฐกิจก็ยังไม่ดีขึ้นอีกอย่างฝนตกวันนี้ตกมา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 กเลยนะคะตกมากเลยนะคะน่าสงสารแม่กี่ทอเข้ามาแล้วก็ตั้งหน้าร้านไม่ได้ฝนตกกระหน่ำเลยนะคะสกลนครวันนี้นะคะ โอเคนะคะ number ห้าผ่านไปนะคะ number หกก็เป็นสีใกล้เคียงกันที่ยกไปแล้วแต่คนละลายนะคะท่านดูดีๆอันนี้เป็นผ้านิ่มนะคะ เป็นผ้านิ่มงามมากนะคะผ้านิ่มนิ่มๆนะคะ นิ่มสวยค่ะสวยจริงๆนะคะตัวนี้เป็นผ้านิ่มนะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเช่นเคยนะคะเพียงผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกร้อยเก้าสิบเป็นเนื้อนิ่มนะคะตัวนี้เป็นเนื้อนิ่มขอยกเป็น number หกนะคะ number หกนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ number หกจ้าหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะแม่ๆท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอนะคะอันนี้ด้านล่างนะคะอันนี้ด้านบนนะคะสวยงามไปตัดชุดแสกก็ได้ไปตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะสวยจริงนะคะมีจริงนะคะมีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีจริงนะคะทุกผืนทุกอย่างที่ยกขึ้นมานี้พร้อมขายนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอนะคะกติกาเราก็เหมือนเดิมโอนก่อนส่งสินค้านะคะ เมื่อเราจะส่งเราจะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกนะคะเราขายของตรงหน้าปกจ้า ผ่านไปแล้วนะคะ number หกต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะอันนี้ก็เป็นเนื้อนิ่มเหมือนกันนะคะ เป็นดักแด้เนื้อนิ่มนะคะดักแด้เนื้อนิ่มนะคะงามมากนะคะอันนี้ก็นำเสนอในราคางามมากนะคะเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดดักแด้เนื้อนิ่มนะคะสวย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 งามนะคะสวยจริงๆนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษสุดๆเลยนะคะวันนี้เราลดหลั่นให้เลยนะคะสุดๆเลยนะคะลดหลั่นเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะท่านเข้ามาขายก็ไม่ได้ขายนะคะเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแม่กี่ทอท่านทอมาแล้วท่านก็ต้องจ้างคนนะคะต้องจ้างคนต้องซื้อฝ้ายซื้อได้ทุกอย่างนะคะเราเพื่ออุดหนุนซึ่งกันและกันแล้วก็ลดหลั่นผลักดันราคาลงมานะคะเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะแต่ ยาวกว่าสองเมตรอยู่แล้วนะคะตกไปเป็นสองเมตรยี่สิบบางผืนสองเมตรสี่สิบก็มีนะคะเพราะว่าแม่กี่ทอไม่ตัดออกนะคะท่านแถมให้เลยนะคะสวยงามสวยงามมากอันนี้ number เจ็ดนะคะผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วนะคะแล้วเรามี ตัวนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะตัวนี้พิเศษสุดๆนะคะ ตัวนี้พิเศษสุดๆตัวนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะตัวนี้งามมากนะคะลายนี้เป็นลายหายากนะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะอันนี้เรียกว่าเป็นลายบันไดสวรรค์นะคะบันไดสวรรค์นะคะตัวนี้เป็นลายป้องแก้วนะคะลายบันไดสวรรค์นี่ค่ะเห็นไหมคะเป็นลายป้องแก้วเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเรียกว่าบันไดสวรรค์ป้องแก้วนะคะตัวนี้ปกติตัวนี้ขายผืนหนึ่งแปดร้อยห้าสิบนะคะ แต่เราก็มาลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนกันนะคะลดให้สุดๆเลยนะคะตัวนี้นะคะขายในราคามิตรภาพเลยนะคะเหมือนกันหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีสองผืนนะคะท่านใดสนใจรีบเอาเลยนะคะรีบแคปมีสองผืนเท่านี้นะคะเพราะอาทิตย์ที่แล้วก็มานะคะแต่วรดายังไม่ได้ยกขึ้นไลน์เลยนะคะเพราะว่าขายหน้าร้านหมดก่อนอันนี้ number แปดนะคะ number แปดนะคะมีสองผืนนะคะเรานำเสนอให้ท่านเหมือนเดิมนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะท่านใดสนใจรีบแคปแคปแคปหน้าจอได้เลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายค่ะมีสองผืนนะคะบันไดสวรรค์ป้องแก้วนะคะตัวนี้งามมากนะคะ เห็นไหมคะเป็นเชิงเป็นฉัตรแก้วนะคะนี่ค่ะ บันไดสวรรค์ป้องแก้วเนี่ยค่ะสวยงามมากนะคะพิเศษให้เลยหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็วันนี้คลิปนี้นะคะวรดาก็มาโปรโมชั่นให้พ่อแม่พิเศษนะคะ พ่อแม่พิเศษในวันนี้นะคะตัวนี้มีอยู่สองผืนนะคะเราก็นำเสนอในราคาพิเศษให้เลยนะคะพิเศษโปรเหมือนกันนะคะปกติก็ขายเจ็ดร้อยห้าสิบเราโปรให้เลยนะคะเพียงหกร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะจัดโปรให้เหมือนกันนะคะอันนี้มามาวันนี้นะคะเพราะว่ารอบที่แล้ววรดาก็มานะคะแต่หมดไปแล้วเราจัดโปรให้ท่านเลยหกร้อยเก้าสิบนะคะอันนี้เป็นเนื้อฉีกกวางนะคะลายลูกแก้วนะคะเนื้อฉีกกวางลายลูกแก้วสวยงามมากนะคะเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะอันนี้ number เก้านะคะ อันนี้ number เก้านะจ๊ะวันนี้ number เก้าคือตัวนี้นะคะเนื้อแน่นมากเลยนะคะเนื้อแน่นนะคะตัวนี้เป็นเนื้อฉีกกวางตาลายลูกแก้วนะคะตัวนี้ฉีกกวางตาลายลูกแก้วนะคะอันนี้ number เก้าจากหกร้อยเก้าสิบนะคะ เอฟ ซี ค่ะหกร้อยเก้าสิบนะคะลดหลั่นให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะหกร้อยเก้าสิบนะคะพิเศษสุดๆสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ เพิ่งมาวันนี้นะคะ ต่อมาเป็น number สิบนะคะ number สิบ number สิบอันนี้ก็สวยนะคะอันนี้ก็เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มงามมากนะคะสวยพื้นใหญ่ด้วยนะคะอันนี้ตกไปเป็นสองเมตรสี่สิบ สองเมตรห้าสิบนะคะตัวนี้นะคะปกติรุ่นนี้ขายผืนหนึ่งแปดร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็มาจัดโปรในคลิปเดียวกันนะคะเพียงหกร้อยเก้าสิบนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะพิเศษสุดๆเลยอันนี้ number สิบนะคะท่านใดต้องการรีบแคปหน้าจอหรือ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายจะมีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เราโปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่ะ number สิบนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทจ้า ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ รีบแคปหน้าจอมาเลย วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายและมีเยอะด้วยนะคะ เป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นและผ้าคลุมไหล่มางามมากนะคะ เราจะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษในราคามิตรภาพเลยนะคะ ราคาพิเศษราคาเป็นกันเองค่ะ ราคาถูกๆและสินค้าเกรด เอ นะคะ สินค้าเกรด เอ คัดสรรมาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็แอดไลน์จากเบอร์โทรที่วรดาไว้ด้านบนนะคะ ช่องทางที่เราจะติดต่อได้มีอยู่สี่ช่องทางนะคะ หนึ่ง หน้าร้านอยู่ที่ตลาดสมเกียรติจังหวัดสกลนครเยื้องๆกับ สำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ สอง คือช่อง YouTube นะคะ สาม ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ สี่ ทางเพจนะคะ ท่านใดสนใจทางไหนหรือว่าติดต่อทางไหนได้แคปหน้าจอเข้ามาเลย แอดไลน์โทรหาเบอร์นี้แหละค่ะสำคัญ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ พ่อแม่ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาด้วยนะคะ กดไลค์กดตรงนิ้วโป้งนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตา ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ